ผมขอเล่าอะไรให้ฟังนิดนึง คุณเชื่อไหมว่าจะมีคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย ใช้จิตวิญญาณเนี่ยในการตัดสินใจ กับมีคนที่ใช้ตรรกะในการตัดสินใจ ผมจะเล่าเคสของคนที่ใช้ตรรกะในการตัดสินใจ แล้วเข้ามาทักผมนะ ซึ่งผมไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ คือเขาทักมาว่า 15 วันสอนอะไรบ้างนะเป็นผู้หญิงนะ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ครับ ก็เหมือนที่ผมส่งให้ทุกคนดูแหละนะว่ามีอันนี้นี้อันนี้เป็นแค่หัวข้อนะอยากรู้ว่าสอนอะไรบ้าง ไอ้พวกไอ้พูด information ธรรมดาคำพูดอวยพรคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนก็มีพี่ไปดูมาหมดแล้วนะรู้หมดแล้วของน้องแบบนั้นหรือเปล่า ผมบอกของผมไม่ใช่ครับ ก็ตามเนี้ยไม่พี่ไม่อยากได้แบบ schedule แบบเนี้ยไม่อยากรู้แบบเนี้ยบอกหน่อย สอนอะไรบ้าง ผมก็เขาต้องการอะไรเนี่ย ผมก็เลยบอกว่าเอางี้พี่ ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่แบบเคยเรียนอะไรมาบ้างนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่าพี่ถามตัวเองนะว่าอยากเรียนไหมแค่นั้น ดูคลิปผมเยอะๆ ถ้ามันไม่ใช่พี่ก็ไม่ต้องแบบก็ปัดทิ้งใจว่าเราจูนไม่ตรงกัน เราไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันนะจิตวิญญาณเราไม่ได้เชื่อมถึงกันได้ เพราะฉะนั้นเรียนไปพี่ก็ไม่จูนอยู่แล้วนะพี่ไม่มีเวลาพี่ไม่ดูพี่ดูเราแค่คลิปเดียวแหละแต่พี่อยากรู้ว่าสอนอะไรบ้างโหผมก็เอาไงดีนะเอางี้พี่ พี่ถามตัวเองเถอะนะ ว่าผมใช่หรือไม่ ผมอยากให้พี่น้อมเข้าหาตัวเอง เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมงั้นก็บายนะเขาบอกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไป ผมก็ขอบคุณครับ ผมก็อะไรวะแบบนี้ก็มีด้วย ถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธนะ แต่ผมรู้อะไรรู้ไหมคุณจะไปดูคลิปกี่คลิป ครูกี่ครู information การพูดนะ การบอกจักรวาล การขอบคุณ คุณจะไปดูอะไรก็ตามนะ สิ่งที่คุณบอกผมมาพลังงานนั้นน่ะ คุณยังทำไม่ได้เลย เพราะถ้าคุณทำได้ คุณจะน้อมเข้าหาตัวเอง แล้วคุณจะไม่มีคำถามอะไรกับผมเลย จิตวิญญาณคุณจะบอกว่าคนนี้แหละ ใช่ที่ตามหา เพราะผมเป็นเพียงแค่บันไดให้คุณเหยียบ ให้เจริญขึ้น แต่คุณใช้อะไรไหมตรรกะ ซึ่งไม่ผิดนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องลดลงอีโก้ และนี่ผมไม่ได้โกรธนะ สิ่งที่ผมอยากให้ก็คือให้ตื่นขึ้นมา เพราะสิ่งที่คุณถามน่ะ แล้วคุณบอกว่าคุณรู้น่ะ ว่ามันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างโน้น นั่นแสดงว่าไม่รู้เลย เพราะถ้ารู้คุณจะไม่ถามอีกแล้ว คุณจะทำทันทีแล้วคุณได้ทันที แสดงว่าไม่ใช่เลย ไอ้คลิปฟรีที่ไปดูของฝรั่งดูของคนไทยดูของครู แสดงว่าคุณยังไม่ได้อะไรเลย แล้วก็มีอีกท่านหนึ่ง นะ อันนี้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อจิตวิญญาณตัวเองแล้วก็เชื่อตรรกะ เขาดูคลิปผมแล้วขนลุกตลอดนะแล้วก็ใช่ทักหาผมเลยนะเร่งด่วนเลยคุณเตพี่จะเรียน นะแต่ว่าต้องคุย ต้องคุยแล้วก็ได้ครับยังไงก็ได้คือผมไม่ใช่อะไรเขาอาจกำลังจะเดือดร้อนนะแต่ผมก็ขับรถอยู่ตอนนั้นกำลังช่วงปีใหม่เนาะอยู่กับครอบครัวจะตอบช้าหน่อยก็บอกเขา เขาบอกว่า ตัวพี่อ่ะจิตวิญญาณพี่อ่ะมันอยากเรียนมาก มันใช่มากเลยคุณเต พี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่ทำมันอะไรไม่รู้มันติดขัดพี่ตลอดเลยจนพี่มาเจอครูเตมันใช่มากแต่ พี่ไม่ตัดสินใจเรียนอ่ะเพราะว่า ผู้ติดตามครูเตยังน้อยอยู่เลยผม <laughs> พี่จิตวิญญาณพี่บอกแบบนี้แต่ตรรกะพี่บอกผู้ติดตามน้อย ผมก็เลยบอกว่าพี่ หนึ่ง ผมไม่ได้ซื้อเพจใครมานะ สองผมก็เพิ่งเริ่มทำ นะ แล้วมันผิดตรงไหนอะนะนักร้องเวลาเขาไปร้องเพลงก็เริ่มจากคนดู1คนนั่นแหละครับ เงินกว่าจะถึง1ล้านก็เริ่มจาก1บาทวันนี้ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ใครที่เป็นครู ก็เริ่มจากคนดู1คน FC 1คนตอนผมทำสตรีมเมอร์ก็มี FC แค่1คน ตอนผมได้รายได้ครั้งแรกก็ได้แค่$1 เพราะฉะนั้นตรรกะมันช่วยอะไรไม่ได้เลยนี่ เขาก็เลยโอ้ใช่ว่ะคุณเตเราก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าเขาทำออนไลน์เนี่ยเกี่ยวกับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะมันเขาผู้ติดตามเยอะดัง หนึ่งพี่ เขาสอนอะไรพี่บ้างอ๋อเขาสอนยิง ad ก็เขายิง ad ไง โอเคไหมมันมีคือคุณอย่าเพิ่งหลงเนี่ยคือคนคือเวลาเราหลงปุ๊บเราดูอะไรอ๋อยอดวิวนั่นดูคุณดูทุกอย่างเป็นตัวเลขดูทุกอย่างเป็นค่าเฉลี่ย มันเลยทำให้คุณตีกรอบแคบลง และนั่นคือรายได้คุณแคบความคิดคุณแคบอารมณ์คุณแคบ ความสัมพันธ์คุณแคบ เห็นอะไรไหม แต่จิตวิญญาณคุณมันกว้างใหญ่มาก มันรับรู้ได้ว่าเฮ้ย ไอ้ครูเตนี่ผมฟังเรื่องนี้มานานแล้วแต่ไอ้ครูเตนี่มันพูดใช่ว่ะแต่มันหน้าเด็กเกิน รู้ไหมมีคนว่าผมว่า โอเคเป็นผู้ชายเลี้ยงลูกก็ได้นะแต่แหมมีลูกไวเกินมีคนเม้นต์นะใน TikTok นะผมก็เลยบอกผม34อ่ะปีนี้35แล้วเขาก็โอ้พี่ขอโทษด้วยนะพี่ก็นึกว่าเขาก็ ตินิดนึงนะนึกว่าเด็กนะนึกว่าวัยรุ่นมีรีบมีลูกไวแล้วก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเห็นไหม เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรอย่างไร นะเราอย่าเพิ่งไปตัดสินเราอย่าเพิ่งไปตีกรอบเราอย่าเพิ่งไปอะไรทุกอย่างมันเป็นอนันต์ อนันต์คืออะไรไม่จำกัด คุณชอบไหมอะไรที่ไม่จำกัด รายได้ไม่จำกัด ความสุขไม่จำกัด ผมเลยเลือกใส่เสื้อตัวนี้ให้ทุกคนเห็น เห็นไหมมันเป็นอนันต์ มันเป็นอะไรที่มันไปต่อได้เรื่อยๆ นะ คุณอย่า จำกัด ตัวเองอยู่กับตรรกะที่สื่อ โลกใบนี้ เขาพยายามจะบอกว่ามันต้องอย่างนี้ แล้วคุณพี่ท่านเนี้ย นะเขาก็ตัดสินใจเรียน แต่เขามีสิ่งที่อยู่ภายในเยอะมาก ก็คือ เขาบอกว่าเขาอยากช่วยเหลือคน คุณอยากช่วยเหลือคนไหม ใครอยากช่วยเหลือผู้คนบ้าง พิมพ์เลข9หน่อย ชีวิตก้าวหน้า พิมพ์ ผมรู้ว่าจิตใจพวกคุณทุกคนอยากช่วยเหลือผู้คน พี่อยากเป็นอย่างครูเต ถ้าเลือกได้พี่อยาก ออกจากงานช่วยเหลือผู้คนยิ่งใหญ่มาก แต่ว่ามันไม่มีอะไรเอื้ออำนวยพี่เลย นะ พี่เลือกทำออนไลน์ก็เพราะพี่อยากช่วยเหลือผู้คนนี่แหละ นะ แต่พี่ขายของแบรนด์นี้ให้เขาเจ้าของบริษัทอ่ะเขาดีมากนะเขาเป็นคนดีชอบทำบุญ พี่ก็กำลังช่วยเหลือ คนที่ก็คือเหมือนเป็นธุรกิจขายตรงแต่เป็นออนไลน์นะ ก็คือสอนเขาให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ สอนเขายิงแอด พี่อยากช่วยเขา พี่ก็เลยสอน แต่พี่ก็โดนหัวหน้าพี่ก็คือคนที่อยู่สูงกว่ากดดันมาว่าต้องสอนเขายิงแอดอย่างนั้นทำอย่างนี้ เราพูดคำเดียวว่า <coughs> คือผมบอกเขาตั้งแต่แรกแล้วว่า พี่หยุดเกรงใจ นะ หยุดเกรงใจ แล้วพี่รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ มันไม่ใช่ช่วยคน เขาก็งง เฮ้ย กูเตพูดแบบนี้ทำไมอ่ะ พี่กำลังช่วยให้เจ้าของบริษัทนั่นแหละ รวยขึ้น เฮ้ย คุณเตเขาเป็นคนดีนะ คุณเตทั้งพูดนี้ โอ้โห ผมกลายเป็นคนแย่เลยนะ พอผมพูดความจริงเข้าไป พี่ขายของให้ใครครับ ให้เขา ใครเป็นคนออกกล้อง พี่เหนื่อย จริงไหม เขาบังคับให้พี่ออก เขาโทรมาจี้พี่ เอ้ย ทำไมไม่เงียบไปเลยนะช่วงนี้ เขาพูดเหมือนเป็นห่วงไง จริงไหม แล้วก็พี่เขาก็ค่อยน้อมเข้ามาหาตัวเอง แล้วพี่ก็รู้อยู่แก่ใจว่า พี่บังคับให้คนนั้นไปยิงแอด บังคับให้คนนี้พี่โทรตามเขา พี่ไม่สบายใจหรอก เพราะมันไม่ได้ช่วยจริงๆ จิตวิญญาณพี่บอกมันไม่ได้ช่วยจริงๆ แต่ตรรกะพี่มันหรือว่าสิ่งที่พี่เคยฟังมามันคือการช่วย เขาก็อึ้ง ใช่ น้องเต เพราะว่าพี่อ่ะไม่อยากโทรไปหาเขาเลย แล้วพี่ก็กล่าวว่าถ้าโทรไปแล้วเขาไม่รับแสดงว่าเขาไม่อยากรับแน่ๆ แล้วเขาก็ไม่รับ พี่ดีใจมากที่เขาไม่รับ เนี่ยทุกอย่างมันเป็นคำตอบอยู่แล้ว แต่คุณดื้อ ที่จะใช้ตรรกะต่อไป แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำต่อไป คุณไม่เชื่อจิตวิญญาณตัวเองเลย จนเขาได้เรียน ได้รู้ ผมเริ่มสอนเขา เริ่มให้เขาได้อยู่ในคอร์ส15 วัน เริ่มให้เขา เลิกที่จะรีบร้อนสักที รีบทุกอย่าง แล้วก็ไม่เป็นตัวเองเลยสักอย่าง หลงทางเลย จนน้อมเข้ามาหาตัวเองทั้งหมดทุกอย่างน้อมเข้ามา